โพสต์ตัดพ้อหลังเจอลูก ติ๊กบิ๊กบราเธอร์โพสต์เศร้าต้องเดินเพียงลำพังหลังได้เจอลูกและอดีตสามีศรราม แต่ไม่สามารถกลับไปเป็นเหมือนเดิมได้ ล่าสุดนะครับหนุ่มศรรามก็ได้อัปเดตการเจอของลูกสาวนะครับน้องวีจิกับอดีตภรรยานะครับติ๊กบิ๊กบราเธอร์นะครับแล้วก็อัปเดตบอกว่าเรื่องที่ติ๊กต้องการเจอลูกนั้นเนี่ยเบื้องต้นก็ได้มีการนัดไว้นะครับโดยกำหนดให้เจอเนี่ยเดือนหนึ่งแค่สองครั้งนะครับเป็นแบบว่าเช้าไปเย็นกลับนะครับโดยสถานที่นัดเจอเนี่ยเป็นทางฝั่งคุณติ๊กเนี่ยเสนอมานะครับซึ่งก็เป็นหน่วยงานราชการของรัฐนะครับแล้วก็ตนก็ได้ตรวจสอบแล้วว่าเหมาะสมนะครับปลอดภัยพร้อมกันนี้เนี่ยเจ้าตัวยังยืนยันกับสื่อมวลชนและแฟนคลับทุกครั้งนะครับว่าไม่ได้กีดกันให้อดีตภรรยาพบลูกนะครับดังนั้นต่อให้อีกฝ่ายจะเคลียร์หนี้ไม่หมดก็สามารถมาพบลูกได้นะครับเพราะมองว่าเป็นผลดีต่อลูกที่ได้เจอแม่ ศรรามยังเผยว่าส่วนตัวไม่ได้รู้สึกเสียใจนะครับคนมองว่าตัวเองเป็นคนกีดกันไม่ให้เจอลูกกันแต่ก็อยากจะมาชี้แจงความเป็นจริงนะครับพร้อมกับเผยถึงเรื่องโรงเรียนนะครับน้องวีจิเนี่ยค่าใช้จ่ายต่างๆเนี่ยตนจะเป็นผู้รับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียวนะรวมถึงค่าเทอมค่าเลี้ยงดูนะครับทุกอย่างตามกำลังที่ตัวเองจะทำได้นะครับก่อนที่จะย้ำถึงความสัมพันธ์ของตนกับอดีตภรรยานะครับติ๊กบิ๊กบราเธอร์ว่ามันจบแล้วไม่มีทางกลับไปเป็นเหมือนเดิมได้เพียงแค่ทำหน้าที่พ่อกับแม่ให้ดีที่สุดเท่านั้น และเมื่อวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมที่ผ่านมานะครับติ๊กบิ๊กบราเธอร์ก็ได้โพสต์คลิปนะครับเมื่อได้เจอน้องวีจินะครับซึ่งมีพี่เลี้ยงและหนุ่มศรรามเดินมาด้วยนะครับเป็นคลิปเล่นกับลูกหัวเราะกันอย่างมีความสุขทั้งแม่และลูกนะครับนอกจากนี้นะครับยังมีการป้อนน้ำให้น้องวีจินะครับโดยหนุ่มเนี่ยเป็นคนถ่ายและได้ยินเสียงหนุ่มเรียกว่าติ๊กว่าแม่จ๋านะครับเป็นคำที่ใช้เรียกอดีตภรรยาซึ่งหลายคนไม่ได้ยินนานแล้วนะครับต่างคอมเมนต์บอกว่ารู้สึกอบอุ่นหัวใจเมื่อได้ยินคำนี้จากปากหนุ่มอีกครั้งและล่าสุดนะครับสาวติ๊กก็ได้โพสต์ตัดพ้อใน อินสตาแกรม ส่วนตัวรวมถึง TikTok ด้วยนะครับโดยขึ้นแคปชั่นนะครับว่าเดินทางชีวิตคือการเดินทางอย่ากลัวที่จะต้องเดินลำพังนะคะกนิษฐรินทร์เอ๋ยซึ่งงานนี้ชาวเน็ตจำนวนมากก็เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจอย่างล้นหลามนะครับอาทิบอกว่าเดินทางด้วยกำลังใจนะและแฟนคลับก็บอกว่าสู้ๆไม่ต้องกลัวอะไรทั้งสิ้นนะคะมีกำลังใจส่งให้เยอะมากรักไม่เปลี่ยนค่ะ มีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข่าวสารอัปเดตกัน